แต่คนเยอะจริงๆวันนี้เดินแทบไม่ได้ครับ แต่เราก็ต้องไปเนาะ ได้มาแล้วครับ
นานๆทีได้ออกมาถ่ายไม่ไผ่
โอ้โห วันนี้สะพานพุทธแตกครับวันนี้เป็นนุ่มฝรั่งครับ โอ้โห
นั่นมันคือสะพานอะไรอ่ะ
ครับเป็นสาวไทยเนาะ สาวไทยนี่สร้างสวยซะเหลือเกินครับ นี่ครับแต่ด้านนี้เป็นสาวหมวยใส่ชุดสีชมพูครับสาวหมวย โอ้โห ท้องฟ้าก็สวยงามพี่น้องเอ้ยนี่ครับ สุดยอดนะเมืองไทยครับ นี่ครับ เรือธงฟ้าราคา40 บาทนะครับตอนนี้ก็เต็มที่ชั้น2ครับ สวยงามพี่น้องนี่ครับ ต่อมาก็เป็นเรือสำราญครับ มาถึงแล้วครับพี่น้อง นี่คือสะพานพระพุทธยอดฟ้านะครับพ.ศ. 2475เนาะ สร้างสวยงามซะเหลือเกินครับพี่น้องนี่ครับ แค่ทางขึ้นก็สวยงามนะครับ ด้านนี้ก็เป็นสาวมวยครับพี่น้องนี่ครับ สะพานพระพุทธยอดฟ้าพ.ศ. 2475ครับ โอ้โห สวยจริงๆภาพยามเย็นนี่ครับ บางคนเพิ่นก็มาหาถ่ายรูปเนาะ
หรือว่าต้องเอา
เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาพี่น้องทุกคนมาหาชมวิวเด้อครับป๊าด ด้านนี้คนเยอะจริงๆโอ้โหคนก็หลั่งไหลมาเที่ยวพี่น้องนี่ครับก็มีทั้งฝรั่งพร้อมครับนี่ครับ ด้านตรงข้ามก็เต็มครับ ด้านนี้ก็เต็มครับ หลายเพิงนะพี่น้องนี่ครับ เฮงคำเพิ่นกับเฮงมาครับนี่ครับ บางคนก็มาบางคนก็เมื่อเนาะนี่ครับ ด้านพูนก็กำลังมาครับ สุดยอดจริงๆเมืองไทยครับ ก็เต็มไปด้วยแลนด์มาร์กนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสะพานสีเขียวครับสร้างข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะพี่น้องนี่ครับ ผู้สาวทั้งนั้นครับ ป๊าด วันนี้ก็ถือว่าแตกเนาะนี่ครับบางคนก็ถือช่อดอกไม้ครับบางคนก็แต่งชุดคุยครับ โอ้โหสวยจริงๆ ด้านนี้ก็ถือช่อดอกไม้ครับ ด้านนี้กับผู้สาวครับพี่น้องนี่ครับเป็นสาวมุสลิมครับ ด้านพูดก็คือวัดประยูรครับ ภาพยามเย็นเนาะพี่น้องนี่ครับ ซับเพิงนะครับ โอ้โหนี่ครับ ด้านตรงข้ามก็ เต็มไปด้วยหนุ่มสาวนะครับพี่น้องนี่ครับ ก็มีแต่คนสวยๆเนาะ สาวไทยนี่สร้างสวยงามซะเหลือเกินครับพี่น้องนี่ครับ แต่ด้านนี้เต็มครับ ตอนนี้ยังไปไม่ได้ครับ คนหลายพี่น้องนี่ครับ แล้วเราจะไปได้ไหมเนาะครับ คนขึ้นมาหลายแถวเนาะบ้านนี้ครับ ป๊าด เยอะจริงๆ sorry ด้านนี้ก็เป็นธงชาติไทยโบกไสวครับพี่น้อง สวยงามครับธงชาติไทยนะครับ นี่ครับมาแล้วครับเป็นเรือธงฟ้าและเรือสำราญครับ โอ้โห ท้องฟ้าก็สวยงามพี่น้องเอ้ยนี่ครับ สุดยอดนะเมืองไทยครับ นี่ครับ เรือธงฟ้าราคา40 บาทนะครับตอนนี้ก็เต็มที่ชั้น2ครับ สวยงามพี่น้องนี่ครับ ต่อมาก็เป็นเรือสำราญครับ แต่คนเยอะจริงๆวันนี้เดินแทบไม่ได้ครับ แต่เราก็ต้องไปเนาะ ได้มาแล้วครับ
นานๆทีได้ออกมาถ่ายไม่ไผ่
โอ้โห วันนี้สะพานพุทธแตกครับวันนี้ ตั้งแต่บ่าวนัดมาเที่ยวนะครับวันนี้เยอะที่สุดนะครับวันนี้นี่ครับพี่น้อง ยืนเต็มครับ แต่ก็ไม่อยากแพนกล้องเข้าไปนะครับก็ขอถ่ายทำแบบตรงๆนะครับเกรงใจเนาะ ด้านนี้ก็เป็นสาวฝรั่งครับ
คือตอนนี้จะกลับไป
แต่ชุดคุยครับด้านนี้ครับ ป๊าด ด้านนี้กับสาวฝรั่งพี่น้องนี่ครับ Hello <laughs> ไม่น่าเชื่อเนาะนี่ครับด้านนี้ก็เป็นบ่าวฝรั่งครับเป็นหนุ่มฝรั่งครับ โอ้โห บางคนก็มาถ่ายพรีเวดดิ้งเนาะพี่น้อง นี่ครับนี่คือเหล็กนะครับ แต่ก้อนตรงนี้ก็พับได้นะครับแต่ก้อนนะครับ FC บอกนะครับ แต่ตอนนี้คงพับไม่ได้เนาะ ตอนนี้คงพับไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็ลาดยางเนาะพี่น้องนี่ครับ สวยงามครับ เดินต่อนะพี่น้อง
ข้างหลังละกันข้างหลังละ
แต่ก่อนสะพานนี้พับได้นะครับ FC บอกนะครับแต่ตอนนี้ก็น่าจะพับไม่ได้เนาะ เพราะว่าลาดยางแล้วครับด้านนี้ครับ นี่ครับด้านนี้ก็แต่งชุดคุยครับมาหาถ่ายรูปเนาะพี่น้องนี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆ แต่ก็ยังไปไม่ได้ครับ <laughs> ด้านตรงข้ามก็เป็นสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาครับ หรือว่าสะพานพระปกเกล้าเนาะ โอเค ว่างแล้วครับ เป็นน้องนักศึกษามาแต่งชุดคุยครับ ด้านนี้ก็เป็นทางลงครับ ถ้าลงไปแล้วถ้าย่างไปทางซ้ายก็ไปที่วัดประยูรหรือว่าไปที่วัดกัลยานะครับ ก็เป็นทางเท้าเนาะเป็นทางเดินอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ด้านขวามือนะครับ เป็นทางเท้านะครับด้านนี้ ตรงไปพูดครับไปวัดกัลยาครับ แต่ทางเท้านี้ก็ไม่ถึงวัดอรุณนะครับ ทางเท้านี้ก็ไปฮอดแค่วัดกัลยานะครับ โอ้โห ด้านสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาคนกระหลายพี่น้องนั่งเต็มครับ นี่ครับ ด้านตรงข้ามก็เยอะเนาะ ด้านนี้ก็หลายครับ แต่ด้านนี้หลายกว่าครับมีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับ เหล็กทั้งนั้นพี่น้องนี่ครับ โอ้โหเนาะ สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2475เนาะ ปีนี้ 2567แล้วกี่ปีมาแล้วเนาะครับ <laughs> ตกเลขพี่น้อง 2475 กับ 2567กี่ปีเนาะ <laughs> ลมเย็นจริงๆลมเย็นจ้อยๆธงชาติไทยก็โบกไสว แล้วก็ธงในหลวงเนาะ ธงสีเหลืองครับธงในหลวงครับ โอ้โห งามเด้พี่น้องเอ้ยถ้าเพื่อหวังก็ต้องขอเรียนเชิญจากเจอจากใจเด้อขอเฮอมาเที่ยวชมขอให้มาหาถ่ายรูปครับ แม่น้ำเจ้าพระยาก็สั่งสวยงามซะเหลือเกินครับ ไหลผักตบชวานะครับ สุดยอดจริงๆกรมเจ้าท่าเนาะเพิ่นกา รักษาความสะอาดอย่างดีเยี่ยมครับ ไหลผักตบชวานะครับนี่ครับพี่น้องสวยงามครับ นี่ครับ
นี่ขอนิ่งๆนะ
เป็นหนุ่มฝรั่งครับ โอเคเนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีสาระมากมายนะครับ ถ้าเพื่อหวังก็ต้องขอเล่นเซิร์ช เพิ่มมาหาส้มวิวครับขอเพิ่มพาแฟนมาครับ ตรงนี้ ถ้าเราพาแฟนมานะครับ บ่าวนัทคิดว่าแฟนคงชอบนะครับ โอ้โหด้านนี้เยอะจริงๆด้านนี้เดินแทบไม่ได้ครับด้านนี้ ด้านนี้คนก็หลายพี่น้องครับ โอ้โหเนาะนี่ครับ ด้านนี้เดินแทบไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เวลาเนี้ย
ว้าวผู้สาวสวยสวยครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห สุขใจสุขใจวันนี้
นั่นมันคือสะพานอะไรอ่ะ
เป็นผู้สาวทั้งนั้นพี่น้องนี่ครับเป็นสาวไทยเนาะ สาวไทยนี่สร้างสวยซะเหลือเกินครับ นี่ครับแต่ด้านนี้เป็นสาวหมวยใส่ชุดสีชมพูครับสาวหมวย บางคนก็มาเนาะบางคนก็เมอครับพี่น้องนี่ครับ เยอะจริงๆวันนี้ ด้านนี้ก็สวยงามพี่น้องครับ ไม่เห็นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายแบบใดนะครับนอกจากความสวยงามนอกจากโอ้โหอือฮือครับพี่น้อง แต่ซับเผิงนะครับ บ่าวนัทไม่ได้อวยนะครับนี่คือเรื่องจริงนะครับ คำมาเพิ่นเปิดไฟก็สวยงามนะพี่น้อง แต่อยากไปฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่รถเยอะเนาะไม่ขอไปนะครับ สะพานพระพุทธยอดฟ้าพ.ศ. 2475ครับพี่น้องนี่ครับ โอเคนะพี่น้องคลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อที่เข้ามาครับส้มครับ ถ้าผู้เลอสอบเจอสอบใจก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์ครับเพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจ ในการสร้างคลิปต่อไปเด้อครับ ด้านนี้ก็เป็นทางลงครับ ย่างตรงไป ก็เป็น Flower Market ครับ หรือว่าปากคลองตลาดเนาะ ด้านนี้ก็เป็นร้านมาลาดอกไม้บูชาครับ โอ้โห สวยจริงๆพี่น้องนี่ครับ ได้มาแล้วก็ไม่อยากกลับนะครับ จะหาว่าถ่วงเวลานะครับพี่น้อง นี่ครับ ซับเพิร์กนะครับ ป๊าดเนาะ สุดยอดจริงๆเมืองไทยครับ ทำอะไรก็สวยงามครับ สร้างอะไรก็ให้กลายเป็นแลนด์มาร์คได้ครับ เดี๋ยวจะขอไปจบคลิปที่ปากคลองตลาดนะครับหรือว่า Flower Market ครับ มองนี้ก็อยู่ห่างจาก MRT สนามชัยน่าจะไม่เกิน300 เมตรครับ ถ้าพี่น้อง FC สิมาก็ขอเชิญนะครับขอเชิญเธอมาด้วย รถไฟฟ้าใต้ดินมาลงที่สนามชัยครับแล้วก็ ย่างมาทางปากคลองตลาดนะครับ ก็ไม่ไกลครับเข้ามาโมงนี้ก็สามารถมาเที่ยวได้2 โมงครับ ทั้งสวนลอยฟ้าเจ้าพระยา ทั้งสะพานพุทธนะครับ แต่ถ้าจะมาก็ขอให้มายามเย็นนะครับ จะสวยงามนะครับพี่น้อง ด้านนี้ก็เป็นฝรั่งครับ ลงมาแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ตรงหน้านี้ก็คือปากคลองตลาดนะครับหรือว่า Flower Market ครับ เป็นที่ขายส่งเนาะ ขายดอกไม้ครับ ยางเต็มพี่น้องนี่ครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อที่เข้ามาครับส้มครับถ้าเพื่อสอบเจอสอบใจก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องสำบายดีเด้อ สวัสดีครับ